ประพฤติตนให้ยืนหยัดต้องซื่อสัตย์ไม่หลอกลวง จะสำเร็จกิจทั้งปวง หากเราหวงสุจริตเอย เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันและคณะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง เรื่องปังปุริเย่หากไม่เทความซื่อสัตย์ พวกเราพร้อมที่จะนำเสนอแล้วค่ะ
ที่มาและความสำคัญ สถานการณ์ในปัจจุบันเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยและทุกประเทศในโลกนี้ได้ฟื้นฟูประเทศของตนเอง หลังจากเกิดเหตุการณ์เศรษฐกิจตกต่ำจากภาวะเงินเฟ้อ ประเทศไทยศูนย์วิจัยกสิกรไทยกล่าวว่า อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเร่งตัวสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศ ประชาชนรวมถึงนักเรียนผู้ปกครองต้องใช้ชีวิตอย่างประหยัดมัธยัสถ์หรือบางกลุ่มจะใช้วิธีที่ตรงข้ามกัน เช่น การลักขโมย หรือการพบสิ่งของของผู้อื่นแล้วนำมาเป็นของตน ทั้งนี้พฤติกรรมต่างๆ เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการขาดคุณธรรม หรือการมีคุณธรรมที่ถดถอยค่ะ ความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมอันประเสริฐ และเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่ช่วยให้ปฏิบัติคุณธรรมอื่น ๆ ได้สำเร็จ จากการศึกษาสำรวจพฤติกรรมของนักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคาร พบว่านักเรียนมีพฤติกรรมลักขโมย เช่น อุปกรณ์เครื่องเขียนในห้องครู เจอสิ่งของแล้วไม่นำไปคืนเจ้าของ อีกทั้งนักเรียนมีพฤติกรรมลอกข้อสอบ แสดงให้เห็นถึงการไม่มีคุณธรรมความซื่อสัตย์ กลุ่มเยาวชนคนธรรมจึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรม เรื่องปังปุริเย่หากไม่เทความซื่อสัตย์
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อสร้างความตระหนักและฝึกปฏิบัติตนให้เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมความซื่อสัตย์ สอง เพื่อให้เกิดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกเกี่ยวกับคุณธรรมความซื่อสัตย์ และ สาม เพื่อให้เยาวชนไทยได้ทำดีถวายในหลวงค่ะ การศึกษาวิเคราะห์ ประชากรเป้าหมาย ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สามร้อยแปด คน ปัญหาคือ นักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคาร ขาดความตระหนักเรื่องความซื่อสัตย์ มีพฤติกรรมการลักขโมย และเจอสิ่งของไม่นำไปคืนเจ้าของ และเกิดการทุจริตในการสอบขึ้นอีกด้วยค่ะ สาเหตุปัจจัยภายใน เช่น เกิดจากความมักง่าย ขาดจิตสำนึก หรือเกิดความอยากครอบครอง ปัจจัยภายนอก เช่น ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือวัสดุอุปกรณ์ หรือภาวะเศรษฐกิจไม่ดีค่ะ เป้าเป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละ แปดสิบ มีความตระหนักและเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมความซื่อสัตย์ นักเรียนร้อยละ แปดสิบ มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก เกี่ยวกับคุณธรรมความซื่อสัตย์ค่ะ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคารได้ทำดีถวายในหลวงค่ะ
ระยะเวลาสถานที่ดำเนินงาน ระยะเวลาดำเนินงาน สี่ เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนไปถึงเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่ดำเนินงานโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคาร จั งหวัดปัตตานี ทางแก้ไขหรือวิธีการดำเนินงาน ใช้กระบวนการการดำเนินงานตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ตามหลักการ สาม ป กิจกรรมเด่นได้แก่ กิจกรรมตามหลัก สาม ป ดังนี้ ป หนึ่ง ปลูกฝัง คือการปลูกฝังให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับคุณธรรมความซื่อสัตย์ เช่น ปลูกฝังหน้าเสาธงด้วยการสร้างความตระหนัก ป สอง ปฏิบัติ คือการลงมือปฏิบัติ โดยดำเนินการดังนี้ ให้นักเรียนบันทึกความดีในคูปองสะสมสัปดาห์ละ หนึ่ง ใบ ใช้เวลาไปทั้งหมด สอง เดือน ป สาม ประกาศ คือการประกาศยกย่องนักเรียนที่มีความซื่อสัตย์ด้วยการมอบเกียรติบัตรค่ะ
หลักธรรมและคำสอนในหลวง หลักธรรมทางศาสนาพุทธได้แก่ ฆราวาสธรรมสี่ ประกอบด้วย ธรรมะสี่ประการ คือ หนึ่ง สัจจะ แปลว่า จริง แท้ มีความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐาน สอง ทมะ แปลว่า ฝึกตน สาม ขันติ แปลว่า อดทน และ สี่ จาคะ แปลว่า เสียสละค่ะ หลักธรรมทางศาสนาอิสลาม อัดดิล อามานะตา อิลา มานิ ตะมะนะกะ วะลา ตะคุนมันคอนะกะ รอวาฮุ อัลบัยฮะกี ความว่า จงปฏิบัติด้วยความซื่อสัตย์แก่ผู้ที่มอบความไว้วางใจแก่ท่าน และอย่าทุจริตต่อผู้ที่ทุจริตท่าน
คำสอนในหลวง พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ความว่า ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆ จึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดขึ้นมีในตนเอง เพื่อจะเติบโตเป็นคนดี มีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดเจริญมั่นคงค่ะ ผลที่เกิดขึ้น หนึ่ง นักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีความตระหนักและเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมความซื่อสัตย์ สอง นักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกเกี่ยวกับคุณธรรมซื่อสัตย์ สาม นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้ทำความดีถวายในหลวง
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ